โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ซึ่งผมก็อยากเล่นเกมนี้มาตั้งนานนะฮะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ อีกรอบหนึ่งนะฮะ ที่ใช้เอ่ออากาศบริสุทธิ์อ่า อยู่นะฮะ ทุกวันนี้นะฮะ ก็ตอนนี้ผมไม่รู้นะเดินไปไหนเนี่ยฮะ อ่ะ มันให้เลื่อนขึ้นเรือ มันจะหมุนอะไรเนี่ย ก็สอนเกมนี้นะฮะ เกมนี้ก็โหลดมาฮาๆนะครับ ก็เล่นไม่เป็นนะครับ ประมาณนั้น เปิด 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 ไม่เปิดกูไม่เอาแม่งแล้ว ไปแล้ว อ้าว เปิดประตูได้ด้วย เยสเค แล้วตรงนี้คืออะไรอะ เออ เปิด เปิดกล่องไม่ได้ โอเค โอ้โห ซูมได้ด้วยโคตรแจ๋วอ่ะ เออ มันเล่นกันยังไงวะเนี่ย โอ้ ไหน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  ไปกล่องอีกดิ เอ้ย เล่นไม่เป็นนะเนี่ย ก็มีน้องๆขอมานะ ก็ เล่นไม่เป็นจริงๆครับผมนะ ขอโทษกันด้วยนะฮะ เออ กดค้างไว้มันคืออะไร โอเค ถ้าเราไปตรงนี้นะฮะ เราก็ปึ๊บกระโดด อ่า เอาเฮ้ย ทำไมลงลึกจังเลยวะ สงสัยน่าจะเป็นพันด่านแล้วมั้ง นะ เล่นครั้งแรก เอ้าเฮ้ย เหี้ยตาย ไม่เหี้ย นะ เล่นครั้งแรก เอ้าเฮ้ย ด่านแล้วมั้ง นะ เล่นครั้งแรก เอ้าเฮ้ย ด่านแล้วมั้ง นะ เล่นครั้งแรก เอ้าเฮ้ย ด่านแล้วมั้ง นะ เล่นครั้งแรก เอ้าเฮ้ย
I wish I didn't need chasing relentlessly. Still fight, and I don't know why. If our love is tragedy, why are you my?